กุ้งไก่ปูปลา จะลงอะไรดีนะ
ลงอะไรก็ลองไปเถอะ
ก็
รอนานแล้ว
ใช้สมองอยู่คิด
จะคิดอีกนานไหมเนี่ย
จะ เอาก็คิดว่าลงแล้วมันจะได้เงินได้ทองไหมอ้าวไม่ใช่ลงไปแล้วขาดทุนยับเยินงี้ไม่ได้
เหรอเอาก็เลือกสักอย่างก่อนแล้วเร็วเข้า
ใช้เวลานานน่ะ
เอ้ยคิดอยู่นั่นแหละ
ลงกุ้งสิคะพี่กัมพู
ฮะ
ขายคล่องรวยค่ะ
กุ้งไก่ปูปลา
ปู ค่ะ
ลงกุ้งรวย
ลงกุ้งดีกว่าค่ะ
แนะนำลงกุ้งเหรอ
ใช่ค่ะเลี้ยงก็ง่ายขายก็คล่องรวยค่ะ
เหรอ
ลงเยอะไหมลงกี่บาท
ก็อย่างพ่อแม่พันธุ์อย่างนี้ก็อาจจะเป็นตัวละ100 200
เหรอตัวละ 100
ค่ะใช่ค่ะ
เยอะนะน่ะ
เยอะเหรอ
ก่อนลงเล่นแชร์กันก่อนไหมเอานั่นยืนตั้งนานโอ้ย
เล่นแชร์ค่ะค่ะ
แชร์ไปว่า
เก้าอี้ไง
โอ้
มุกนี่คิดตั้งนานนะ
เหรอแล้วไอ้ที่เตรียมไก่กับปูกับปลามาเนี่ยมันมีความหมายอะไรยังไง
ก็นี่ไงกุ้งไก่ปูปลาเอาไว้ตัดสินใจว่าเราจะลงอะไร นึกว่าจะเล่นการพนันใช่ไหมไม่ใช่หน้าตาแบบนี้ไม่ใช่ไปดู
เหรอ อ้าวแล้วไก่ปูทำไงอ่ะ
โอ้ซื้อมาแล้วเสียของเนาะ
อุตส่าห์ไปซื้อปักซอย
โอ้ยน่าสงสารเหมือนกันนะเนี่ยคุณรัชนีเอาเดี๋ยวเอานี่
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย อันนี้มันบาทาไก่
อร่อยอร่อย โอ้ยอร่อยนี่ของอร่อยอร่อย
ของดีพี่ ขอบคุณค่ะ
อร่อยจริงๆอร่อย
อ๋อเหรอ ของดีให้ผู้หญิงกินเนาะ
อันนี้ดี
อ๋อชอบแทะกระดูกก็ไม่บอก
ไก่จะกินเนื้อ จะกินเนื้อมันร่อน
เขาเรียกว่ากำอย่างเงี้ยกำ
แลกกันก็ได้
ไงอร่อยไหม
เนี่ยค่ะพี่กัมพูเป็นกุ้งสวยงามค่ะ
โอ้เนี่ยเหรอ
ค่ะเพราะว่า
โอ้ยโอ้ยเขาจะตายไหมเขาจะตายไหม
อ๋อไม่ตายพวกนี้ทั้งอึดทั้งทนค่ะ
เหรอ โอ
อ๋อ้ เอามือจับได้ไหม
ใช่ได้ค่ะตัวนี้ลอกคราบใหม่พี่เนี่ยจะตัวนิ่ม
อ๋ออุ้ยนี่คราบเขาไม่
อ๋อ
ๆคราบค่ะ
ตอนแรกผมนึกว่าเขาตายแต่จริงๆเป็นคราบเขาเหรอ
ไม่ค่ะเป็นคราบ ใช่ค่ะ
เขาลอกคราบเหมือน
อ๋อเหรอ
ลอกคราบเหมือน
ปูเลยเนาะ
โอ้มันจะนิ่ม
ปูเพื่อให้เจริญเติบโตขึ้น
นานไม่กว่าเขาจะลอกคราบทีหนึ่ง
ขึ้นอยู่กับตัวค่ะกินอาหารสะสมแร่ธาตุอะไรเมื่อพร้อมเขาก็เมื่อจะโตขึ้นเขาก็ล้อกคราบ
โอ ถามจริงๆนะไม่ใช่ว่าคนเห็นแก่กินหรืออะไรนะกุ้งสวยงามเนี่ยจริงๆมันกินได้ไหม
ค่ะ ค่ะ กินได้ค่ะใช่ต่างประเทศเขากินกันแต่เพียงแต่เมืองไทยตรงนี้ยังไม่ค่อยเป็นที่รู้จัก
ไม่ได้มีพิษมีภัยอะไรใช่ไหม อ๋อเหรอ สีแบบนี้คือสียอดนิยมของตลาดเลยใช่ไหมโอ้เดี๋ยวเขาตกเดี๋ยวเขาตกนั่น
สีแบบนี้เรียก ค่ะนี่เป็น bright orange ค่ะ
bright orange
ค่ะตัวสีส้มๆ
สีส้ม ส้มสว่าง
มันมีกี่สีฮะกุ้งสวยงามเนี่ย
ใช่ ก็ตัวนี้อย่างที่เห็นก็จะมี bright orange สีขาวก็เป็น snow สีฟ้าก็เป็น arini แล้วก็จะมีเป็น mix ออกแดงๆเข้มๆน้ำตาลตาลค่ะ
นี่อันนี้เขาเรียกอะไรนะ
Red Japan ค่ะ
ทั้งหมดแล้วมันมีกี่สีฮะที่เขานิยมเลี้ยงกัน
6สี สีส้ม สีแดง
แดง
สีชมพู
ชมพู
สีขาวสีฟ้า
ขาว
สีน้ำเงิน
ของคุณเจมีครบไหม
มีครบทุกสีค่ะ
ครบทุกสีเลย
สีอะไรขายดี
ใช่ค่ะ ขายดีจะเป็นอารินี่ค่ะ ออกจะเป็นสีฟ้าน้ำเงินซึ่ง
ฟ้า
เออ
ตอนนี้ที่ฟาร์มนี่ก็มีแต่พ่อแม่พันธุ์ลูกไม่มีแล้วหมด
น้ำเงิน
อ๋อตั้งแต่ตัวเล็กๆจนกระทั่งขายได้นี่ต้องใช้เวลานานไหมฮะ
2 เดือนก็ได้ขายละเดือนได้ตังค์
อ๋อแล้วอายุมันยืนไหมฮะ
อย่างบางคนก็เลี้ยงได้ถึง 3-4 ปีอะขึ้นอยู่กับเลี้ยงดู
เหรอใหญ่สุดนี่มันจะตัวขนาดไหนเท่าคุณรัชนีไหม
<laughs> ถ้าเป็นพันธุ์นี้ก็จะไปอยู่ประมาณ4 นิ้วครึ่งค่ะในนี้
เท่ากับกุ้งมังกรไหม
อ๋อ
อ๋อไม่ถึงค่ะ 4 นิ้วครึ่งก็จะหัวถึงหางก็ประมาณแค่นี้เอง
เล็กกว่าหน่อย
อันนี้คือใหญ่สุดของไซส์นี้ละ
เออ
ส่วนที่ตัวใหญ่ๆกินเนื้อตัวใหญ่ได้เป็นฟุตจะเป็นอีกพันธุ์นึงค่ะ
เออ ครับ เออ แล้วเขานิยมเลี้ยงกันมานานหรือยังฮะในบ้านคือผมยังไม่เคยเห็นคนเลี้ยงกุ้งสวยงามอะไรอย่างเงี้ย
ส่วนใหญ่ก็จะเลี้ยงปลาเนาะ
ส่วนใหญ่เราจะเห็นเลี้ยงกุ้งไปเอาไปขายตามร้านอาหารตามอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ อันนี้มันจะเป็นแนวของตลาดสวยงาม อย่างเจนี่ก็เพิ่งเลี้ยง
อืม
เพียงแต่ว่าที่ได้โตเร็วคือเจซื้อพ่อแม่พันธุ์เข้า
ครับ
แล้วก็
อืม
เราศึกษาหาความรู้เอา ก็เลยสามารถขยายได้เร็วได้
ครับ
ค่ะ
โตเร็ว
คือตอนนี้ขยายพันธุ์เองแล้ว
ค่ะ ขยายพันธุ์เองแล้วใช่ค่ะ
กุ้งสวยงามเนี่ยนะ
อืม
แต่ก่อนซื้อพ่อแม่ซื้อลูกพันธุ์เข้า
เออ ครับ
อย่างลูกพันธุ์เนี่ยก็ซื้อมาตัว5 บาท แล้วเราก็มาเลี้ยงอีก2
เหรอ
เดือนขายได้
ตัวละ
ในราคาส่งตัวละ 25 35 พอไปในตลาดขายปลีกอย่างสวนจตุจักรก็ราคาจะเป็นหลักร้อย
ตัวละ เหรอ
ค่ะ
อ๋อ
เอาแต่ถ้าเป็นตัวอย่างนี้ล่ะอ้วนๆล่ำๆบึกๆแบบพวกเนี้ยตัวละเท่าไหร่
เอาละ4 นิ้ว ขายที่บ้านหน้าฟาร์มจะอยู่ตัวละ 50 โอ้ยระวังนะคะ
ปึ๊บ ไม่ถึง
ใช่
50 บาทเองเหรอคะ
ตัวละ 50
ใช่ แต่ว่าต้องเป็น100ตัวไงคะ แต่ว่าเอาเข้าจริงตอนนี้คือตัวใหญ่ๆเงี้ยไม่ค่อยเลี้ยงได้ถึงละ
อ๋อ
แต่ว่ากุ้งสวยงามจะมีข้อจำกัดนิดนึงก็คือในเรื่องของ
แหม
กล้ามขา มันต้องเป็นกล้ามเท่าขาครบ
คืออะไรฮะ
อย่างตัวเนี้ยมันมี
อันนี้ราคาดีใช่ไหม
ไม่ค่ะ อันนี้เป็นพ่อแม่พันธุ์
เอาเหรอ
อันเนี้ยจะเป็น
พ่อแม่พันธุ์
กล้ามเหลื่อมแล้ว
แปลว่าอะไร
เหลื่อมหมายความ
ก็มันใหญ่ไม่เท่ากัน
อ๋อกล้ามไม่เท่ากันนี่แสดงว่าเป็นกุ้งถนัดซ้าย
ใช่
นี่ใช้ซ้ายตลอดเลย
<laughs> อันนี้อาจจะเป็นเพราะว่าตอนเล็กๆมันโดนหนีบกล้ามนี้ออก แล้วพอในรอบคาบต่อไปกุ้งกล้ามมันก็จะงอก
อ๋อ โหดูละเอียดขนาดนั้นเลย
นี่แปลว่าจะไม่ได้ราคา
ใช่ค่ะแต่ว่าแบบนี้ก็ทำพันธุ์ได้ทำเป็นพ่อแม่พันธุ์ได้ใช่
เออแล้ว เป็นพ่อแม่พันธุ์แต่ว่าขายในตลาดอาจจะไม่เป็นราคาเท่าไหร่แล้วขาล่ะขาต้องมีกี่ขาขาครบ
ใช่ ขาครบ ขา8ค่ะ นี่คือตัวผู้ค่ะ
ครับดูยังไงตัวผู้ดูยังไงท่านผู้ชม
ตัวผู้ ตัวผู้จะมีเดือย
มีเดือย
เห็นไหมคะ ตัวผู้จะมีเดือย
ไหนไหน
นี่
ไหนอันนี้2 เดือย
ค่ะ 4ค่ะ
เฮ้ย
4 4
มี 4 เดือยเลยเหรอตัวเดียวเนี่ยนะ
สี่เดือย
ค่ะ
โอ
โหมีคนอิจฉากุ้ง
้ย
เป็นเดือยมารตัวผู้ ส่วนตัวเมียนะคะเดี๋ยวอาจจะตรงมันจะอ้วน
ครับ ปึ๊บ นี่มีประสบการณ์นะฮะจะดูออกเลยว่าอันไหนผู้อันไหนเมีย
ๆจะมี นี่ตัวเมียค่ะ ขาคู่ที่3จะมีรู
รูอะไรฮะ
รู้อะไรเล่าอวัยวะมันนั่นแหละเอาไว้
<laughs>
ใช่ปะ
ค่ะใช่ค่ะไว้ผสม
ผสมพันธุ์
อ๋อที่ไว้ผสม
พันธุ์
แหม
พันธุ์นะ
ใช่ค่ะ
เออมันเป็นธรรม
ก็พูดไปที่ทำไมพูดเรื่องนี้ต้องหน้าแดงหน้าดำ
มันเป็นธรรมชาติ
ฮะ
เออก็มาถามรูอะไรฮะแล้วคุณเจเขาจะตอบยังไงล่ะพี่
ก็ผมก็ไม่รู้ ผมก็รู้แต่จากเดือย ผมจะไปรู้อะไร
อ๋อเหรอคะ <laughs>
คุณเจ นี่มันตายเหรอเนี่ยสองตัวเนี้ย
ค่ะ สองตัวนี้มันกำลังรัดกันผสมพันธุ์กันพี่ มันอยู่ได้เป็นชั่วโมงเลยนะพี่
เฮ้ยมีที่ไหน
มันนานหรือว่ามันเร็วอะ
2-3 นาทีนี่ก็ถือว่าเยอะแล้วนะ
คุณไปเทียบกับอะไรล่ะ
ฮะ ก็เทียบกับนก
อันนี้ อันนี้มันชนิดของมันเป็นอย่าง
หนูปูปีก
มันบาง
นี้ใช่ไหมคะ
อ๋อเหรอฮะ
ค่ะบางคู่ก็10 นาที บางคู่ก็ครึ่งชั่วโมง
อ๋อ
นี่ค่ะกำลังจะรัดกันอีกตัวแล้ว
เอาอีกแล้วอีกตัวละ
ใช่
เออทำไมมันขยัน
เห็นไอ้ฝั่งนู้นโชยนี่โชว์มั่ง
มันขยันค่ะ
ทำไมมันคึกจังเลยอ่ะ
เฮ้ยดู
เอ้ย
ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยเห็น
ยิ่งหน้าฝนนี่จะยิ่งเยอะ มีฝนมีน้ำมีอากาศพร้อม
อ
ต้อ๋ง
อฝนตกนี่บรรยากาศให้
ใช่ค่ะจะเคลิ้มหน่อย
มันคือเขาเรียกว่าครึ้มฟ้าครึ้มฝนใช่ไหมมันจะเคลิ้ม
ค่ะ
อันนี้กุ้งนะกุ้ง
ดูหน้าเขาดูหน้าเขาเขาคิดถึงกุ้งไหมนั่นน่ะ
กุ้ง ดูหน้ากุ้งกันแหละจะมาดูหน้าผมทำไมล่ะ
ดูหน้าพี่นั่นแหละคิดถึง
เคลิ้มเคลิ้ม
เอามันได้บรรยากาศเราก็นึกแทนกุ้งเอาไงฝนตก
คิดถึงน้อง
ใช่มันตกของ
ฟ้ากำลังร้องกุ้งตัวเมียจะโผล่หากุ้งตัวผู้ อันนี้คือบ่อกุ้งกินได้ใช่ไหมฮะ
ค่ะ กุ้งเนื้อค่ะใช่ค่ะ
อุ้ยกำลังตักพอดีเลยอ่ะ
กุ้งเนื้อ
ค่ะ
ขอลงไปตักด้วยได้ไหมคะ
ได้ค่ะเชิญเลยค่ะ
นี่
อะไรล่ะ
เท้าเหม็นเปล่า
อุ้ย มันมีข้อห้ามด้วยเหรอ
ลงได้ค่ะลงได้ค่ะ
ไม่เหม็นขนาดนั้น
ล้างเท้าสะอาดยัง
ล้างแล้วเมื่อวาน
เขาเรียกชื่อพันธุ์กุ้งอะไรฮะ
เป็นกุ้งกล้ามแดงค่ะ
กุ้งกล้ามแดง
ใช่ค่ะ
จะเอาไซส์กี่กิโลคะ
เอาตัวใหญ่ๆบิ๊กๆมาเลย
ใช่แต่ว่าบ่อนี้จะเป็นไซส์ย่อมๆหน่อย4 นิ้ว4 ถึง 5 นิ้ว
กุ้งมันมีหลายชนิดกุ้งล็อบสเตอร์กุ้งก้ามกราม
ใช่ บางคนเรียกตัวนี้ว่า lobster น้ำจืด จะมีพี่บางคนเขาบอกว่าอย่าเรียก lobster น้ำจืด มันคือ crayfish
Crayfish เหรอฮะ
ใช่ค่ะ มันคือสาย crayfish
อุ้ยตักเป็นนะเนี่ยคุณรัชนี
นี
โอ้โห่
ใช่ค่ะ
ไซส์ขนาดนี้ขายได้หรือยังครับ
ถ้าเป็นไซส์ใหญ่อย่างนี้ขายได้แล้วค่ะ
ขายเป็นโลหรือว่าขายเป็นตัวฮะเดี๋ยวมันหนีบไหม
ณเวลานี้เป็นเวลาขายเป็นตัวค่ะ เป็นพ่อแม่พันธุ์
ขายเป็นพ่อแม่พันธุ์นี่ตัวเท่าไหร่นะ
พ่อแม่พันธุ์ก็อยู่ประมาณตัวละ200
โอ้แล้วมันจะคุ้มทุนไหมถ้าเอาไปเลี้ยง
ณเวลาตอนนี้ของที่บ้านค่อนข้างจะคุ้มเลยล่ะค่ะ อย่างแม่หนึ่งเราซื้อ200แต่พอว่าได้ไข่ได้ลูก400-500 ตัวได้
เขากินยังไงคะเวลากิน
ก็กินเหมือนกุ้งกินล็อบสเตอร์กินแบบกุ้งเนี่ยค่ะเพราะเปลือกมันจะค่อนข้างแข็ง
อ๋อ
ตัวผู้เนี่ยค่ะปลายก้างจะเป็นสีแดงแบบนี้
ระวังไว้นิดโอ้ไม่
อ๋อ
เนี่ยค่ะ
ตกใจเลย
สนใจ
เฮ้ย
น้ำที่เราใช้น้ำประปาหรือว่าน้ำบาดาล
ก็คืออย่างของที่บ้านนี่เป็นบาดาลหมู่บ้านค่ะ
เป็นบาดาลหมู่บ้าน
ก็เปิดก๊อกตรงเลย อย่างในเมืองน้ำประปาเขาจะใส่คลอรีนเยอะหน่อยก็ควรจะมีการพักน้ำมันก็เหมือนกับการเลี้ยงปลาหางนกยูงปลาทองอะไรพวกนี้เหมือนกัน
อืม
ครับ
ทั่วไปค่ะ
นี่ถ้าซื้อแม่พันธุ์พ่อพันธุ์อย่างนี้ไปเลี้ยงเนี่ย
อืม
ค่ะ
นานไม่กว่าจะขายเป็นกุ้งกินได้
ขึ้นอยู่กับการเลี้ยงอย่างของไซส์นี้จะซื้อมาเป็นลูกนิ้วตัวละ10 บาท แล้วเลี้ยงอยู่ประมาณ3-4
ครับ
เดือนจะได้เป็นไซส์นี้แล้วค่ะ
พี่กำพูเนี้ย
ข้าวสวย
เฮ้ย
<laughs>
แม่คุณของกินของอะไรจะเอามาเล่น
ไม่ใช่ไม่
แล้วถ้ามันหนีบจริงๆนี่รอฟ้าร้องตายเลยนะโอ้ ผมไม่ได้มีหก
นะ สี
สี่
ไม่ได้มีสี่เหมือนกุ้งสวยงามนะ
่
อันเดียว
อันนี้บ่ออะไรคะ
อันนี้
อันนี้บ่อสาหร่ายค่ะเป็นอาหารกุ้งอาหารที่เราไม่ต้องซื้อ
มันกินเหรอ
ค่ะที่
กุ้ง
เออ
กุ้งกินดีค่ะ Snow Bright Orange เนี่ย
อืม
กินนี่ยิ่งดีเลยอย่างสีส้มมันจะกลายเป็นส้มอาจจะออกเป็นแดงเลย
โอ้
ค่ะนอกจาก
นี่
ใช่
สาหร่ายแล้วมีอะไรอีกคะที่มันกิน
สาหร่ายอย่างของที่บ้านก็จะมีเยอะค่ะฟักทองมีกล้วยอาหารที่มีตามบ้านเรา
ทำยังไง ลงไปทั้งอันเลยหรือว่าสับ
ไม่ค่ะหั่นชิ้นเล็กๆเพราะว่ามันจะกินต่อ1ชิ้นไป1ตัว
อ๋อหนึ่งชิ้นต่อหนึ่งตัวโอ้ยกินเปลือก
เนี่ย
ค่ะ
อ้าว
ใช่ค่ะหนึ่งชิ้น
อาหารกุ้งเหรอเนี่ย
ค่ะ
หมดเลย
ผมรู้แล้วทำไม
ทำไมได้คึกเหรอ
กุ้งอ่ะเมื่อสักครู่อ่ะ
อ่า
จูจีกันเป็นชั่วโมงอ่ะ
เพราะ
คุณรู้ไหมกล้วยเนี่ย
กล้วยน้ำว้า
โอ้โหตัวดีเลย
อายุวัฒนะเลย
อายุวัฒนะด้วยแล้วปึงปังสมรรถภาพ
ค่ะ กินเข้าไปกินเข้าไป
อืม
ค่ะ
นะคะ
แต่ว่าต้องระวังนิดนึง
เอา ให้มันได้สักครึ่งหนึ่งของกุ้งฮะ
ของเรื่องสารเคมี
สารเคมี
บางทีมันโดนยา
ใช่เพราะว่ากุ้งเนี่ยมันเป็นสปีชีส์เดียวกับแมลงถ้าเกิดมันมียาฆ่าแมลงมีอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อืม
กุ้งก็ตายฉะนั้นต้องมีการล้างก่อนอย่างพวก
อ๋อ ค่ะ
อืม
นี้ก็ส่วนใหญ่คือชาวบ้านแถวนี้เลี้ยง
อืมอืม
แล้วเราก็มาใช่มาปลูก
ปลูกไว้ก็ ซื้อมา
อืม
ก็แปลว่าต้นทุนในอาหารไม่ค่อยเยอะแต่ต้นทุนอยู่กับอะไรซะส่วนใหญ่
ใช่ค่ะ ต้นทุนหนักเลยก็คือการซื้อลูกพันธุ์แต่ว่าเมื่อถึงจุดหนึ่งเมื่อชาวบ้านสามารถเพาะเองได้
เพาะเองได้ อืม
ต้นทุนก็น้อยลง
ค่ะ
แล้วก็ได้ขายก็ได้เงินค่ะ
อืม เออ
แล้วยา
กุ้งมันกินได้หมด
เอา
ล่ะคะยารักษาโรคอะไรมีไหม
เอาอีกสักลูกหนึ่งจะได้มีสมรรถภาพอ่ะ
<laughs>
เอาอย่างกุ้งเอาอย่างกุ้ง
กุ้งตัวนี้เท่าที่เลี้ยงมา
อืม
โรคน้อยมากอย่างของที่บ้านนี้ไม่มีไม่เจอเลยค่ะแค่ว่าต้องดูแลเรื่องของน้ำให้สะอาด
เออ อืม
อืม
มีออกซิเจนให้มัน
อ่า
เปลี่ยนน้ำบ่อยไหม
เปลี่ยนน้ำบ่อยไหมอาทิตย์ละครั้งได้ค่ะ
โอ้นี่ทั้งหมดกี่โอ่งฮะเนี่ยคุณเจ
เกือบ200ค่ะ
200 โอ่งโอ่งหนึ่งมีกี่ตัว
โอ้โห
องค์หนึ่งใส่อยู่ประมาณ30-40ตัวค่ะ
เหรอ
อืม
ใช่อันนี้คือกุ้งสีนะคะแต่ถ้ากล้ามแดงก็ต้องห่างนิดนึงเพราะว่ามันต้องใช้พื้นที่เยอะแล้วก็มันอยู่ด้วยกันมันจะค่อนข้างดุ
โอ้โห อ่า โอ
ถ้าโอ่งเล็กๆกว่านี้ได้ไหมโอ่งหลัง
้
โอ่งเล็กๆก็ได้ค่ะอย่างถ้าเกิด
บ้านอย่างเงี้ยเลี้ยงได้ไหม เหรอ
อืม
อย่างของชาวบ้านมีพื้นที่เล็กตามคอนโดตามอะไรเขาก็เลี้ยงในกระบะผสมปูน
อ่า อ๋อ
อ๋อ
ในกล่องลังพลาสติกอะไรเงี้ยเขาก็เลี้ยงได้
อืมอ่า
ขอให้ดูแลเปลี่ยนน้ำมันอาทิตย์ละครั้ง
ใช่ค่ะ
อ่า
น้ำดีน้ำสะอาดกุ้งอยู่ได้ค่ะ
คุณเจเฉพาะคุณเจลงทุนตรงนี้เนี่ยผมว่าน่าจะหลายตังค์นะทำบ่อทำโอ่งทำอะไรเนี่ย
ค่ะ
หลัก เป็นล้านหรือเปล่าเนี่ย
หลักแสนค่ะอ่างเหลี่ยมนี่มันจะแพงหน่อยแสนกว่าบาท
อ่า
โอ่งทั้งหมดนี้ก็แสนกว่าบาท
โอ้แค่200,000 บาทเอง
คืนทุนหรือยังคะ
ใช่
อ่า
เจเลยซื้อพ่อแม่พันธุ์มาลงค่อนข้างเยอะตัวละ200เจก็ลงเกือบแสนถ้าเป็นเฉพาะในราคาที่เราซื้อกุ้งมาและขายกุ้งไปยังไม่รวมทุนตอน
อืม อ่า อ่าฮะ
นี้เจได้ทุนคืนแล้วกว่าแล้วค่ะ
โอ้
อ๋อในระยะเวลา
ใช่ ใช้ระยะเวลาแค่5 เดือน
5 เดือนเองท่านผู้ชม
5 เดือนคืนทุนแล้ว
คืนทุนแล้วค่ะ
ตอนนี้ถ้าเผื่อว่าใคร คิดว่าถ้าจะเลี้ยงเนี่ยมันคุ้มไหมทางเศรษฐกิจ
ง่ายๆว่ากุ้งเนื้อตลาดค่อนข้างเปิดกว้างมาก
อ่า มาก
จะส่งออกก็ได้เพราะว่าต่างประเทศเขากินกันเป็นเรื่องปกติใช่อย่างในไทยตอนนี้ชาวบ้านไม่รู้จักส่งเข้าภัตตาคารอย่างเดียวค่ะ
อ่า อ่า อ๋อ
เพราะว่ามันเปลือกแข็งชาวบ้านจะนิยมกุ้งเปลือก
ใช่
lobster น้ำจืด
อ่อนๆมันกิโลเท่าไหร่นะ lobster น้ำจืดเนี่ย
ก็ถ้าอย่างนี้ตอนนี้ที่สระแก้วขายอยู่โลละ500 ถึง 600 บาท
โอ
อ๋อ
แมคโค้รโลละ890
ครับ
ซึ่งมีตลาดที่เราจะส่งได้อยู่
ใช่ตลาดยังมีให้เปิดกว้างเยอะเพราะเนื่องจากว่ามันกิน
อ๋อ
เราส่งเข้าไปกินหมดกินหมดกินหมด
เป็นอาหารน่ะเนาะยังไงก็ขาย
ใช่มันคืออาหาร
ครับ
ได้
ค่ะ
กุ้งสวยงามล่ะ
กุ้งสวยงามตลาดตอนนี้ก็เป็นบ้านโป่งกับสวนจตุจักรที่มีเยอะก็คือมีบริษัทส่งออก ส่งออกจะเป็นไซส์แค่2
อืม
นิ้วแต่ว่าตัวหนึ่งก็เกือบ20แล้วเลี้ยงแค่เดือนกว่าๆเอง
นี่ถ้าเผื่อว่าใครชมรายการอยู่แล้วสนใจอยากจะได้ข้อมูลอยากรู้เคล็ดลับวิธีการเลี้ยงให้ปลอดภัยแล้วตลาดอยู่ที่ไหนอะไรยังไงโทรมาปรึกษาได้ไหม
อืม
ได้ค่ะ
ได้ยินดี
อืม
ยินดีค่ะ
นะฮะเพราะว่าสนับสนุนเกษตรกรให้เลี้ยงอยู่แล้ว
ใช่ชาวบ้านช่วยกันเลี้ยงช่วยกันขายช่วยกันรวยค่ะ
ครับ
เลี้ยงได้ทั่วประเทศด้วยนะคะ
ใช่
นี่คือคัมภีร์วิถีรวยตัวจริงของคุณเจนะฮะ
โอ้ โอ้โห
ค่ะ
กุ้งทำให้รวยรู้แล้วจะลงอะไรก็ต้องลงกุ้ง
ลงกุ้ง
กุ้ง
คัมภีร์วิถีรว
วิถีรวย
ย
อ่า
นี่แหละฮะลงกุ้งครับแต่ถ้าใครลงหุ้นตอนนี้นะฮะ
หุ้นร่วงมาก
หุ้นร่วงไป15จุดแล้วครับ 1,473.73 จุดนะครับ
<laughs> เออ ค่ะเหงื่อซับเหงื่อนิดนึงค่ะ <laughs> ป๋า
ไม่ได้เกี่ยวกับผมแต่ว่าตลาดหุ้นคงจะสนใจเรื่องของกรีซเป็นสำคัญนะครับ
เออ
ครับ
ค่ะไม่
อาถามเฮียนิดนึง
เออ
ที่บอกว่า ซื้อแฟรนไชส์ไปเนี่ยนะฮะขายวันละกี่ชามถึงจะมีกำไร
อืม
สำหรับพี่น้องนะครับทำธุรกิจนี้ก็คือว่าวันหนึ่งนะถ้าเราขายได้50ชามเนี่ย50 ชามเนี่ยชามละ30
อยู่ได้
บาท
3 5 15 1,500
1,500ต้นทุนแค่700 บาท
ครับ
อ๋อ
เหลือ800 บาทใช่ไหมฮะ
อ๋อ
800-900 บาทก็อยู่ได้
ก็อยู่ได้
ก็โอเคก็โอ
ครับ
นะครับ
เคนะ
และคือจริงๆแล้วตรงนี้เนี่ยต้องบอกท่านผู้ชมที่อาจจะชมอยู่ทำไม่เป็นอย่าไปกังวลเรามีทีมงานที่จะไปเป็นเขาเรียกว่าเป็นครูในการอบรม
สอน
เป็นเทรนเนอร์ให้เลย
เทรนเนอร์เลยใช้เวลา2 ชั่วโมงท่านทำไปแล้วนะครับสูตร
อ๋อ
ครับ
สำเร็จรูปหมดและที่สำคัญฝากไว้นิดนึงครับสำหรับท่านผู้ชมโดยเฉพาะผู้นำชุมชนโดยเฉพาะเทศบาลอบต
ครับ
นะครับต้องการที่จะเอาอาชีพไปสร้างให้คนในชุมชนของท่านสามารถติดต่อผ่านเข้ามาตามหมายเลขนี้ได้เราจะไปจัดอบรมแล้ว
อืม
จัดอบรมให้
ก็ใครต้องการเราก็จะมีสถาบันการเงินที่พูดไว้เนี่ยนะครับ
ครับ
ทำสินเชื่อให้กับ คนในชุมชนของท่าน
ครับ
ครับ
อืม
เอาละครับครู่เดียวนะท่านผู้ชมครับพักแป๊บเดียวเดี๋ยวช่วงหน้านะครับเรื่องของความสวยความงามนะครับพลาดไม่ได้นะฮะแป๊บเดียวครับ